พี่น้อง
ดีพี่น้อง
กินข้าวบ่ายนำกันเด้
กินข้าวบ่ายได้พี่น้องเอ้ยพี่ลามาซ่าน้ำมือหัน
อ
กวาดตะกะแตนพี่น้อง
นักล่ะ
กับซุปหน่อไม้เด้อ กระต้มพัด
เอามาที่เขา ขอยอยากตั๊กแตนได้ขอยจะกิน
มากินกันเด้อ เอฟ ซี ที่หักเบิดทุกคนเด้อทั้งไทยและลาวและต่างประเทศเด้อ
อยากตั๊กแตน
จิรอกับโตใหญ่แล้ว จิรอกับ
มามา เอฟ ซี ทักแพงมาทั้งไทยต่างประเทศเด้อทำกันเด้อ
แซ่บหลายพี่น้อง
เพื่อนทั้งเมืองนอกเพื่อนทั้งเมืองไทยมาเลยเฮ้ยหัวตั๊กแตนเด้อ น้องหลาประกันตั๊กแตนมาขึ้นนะ อืมมามากินกับ มาลูกหลานทางเมืองนอกหลานทางเมืองไทยมาเด้อ เด็ดสลีแม็กกี้กินขวดตั๊กแตนเมื่อยเด้อ พิมพ์ ซ้อนเด้อเป้ามาเด้อ น้องเด้อ <laughs> นุชมาเด้อมาเด้อมาเด้อแจวปลาแดก
อ่ะต้นพระเจ้ามาใช้ ใช้มาปลูกแม่
ต้นดอกดาวยังเลยดอกเหลืองปนไปฮะ
มา
ปนไปปลูกฮะปนออกต้นเหลืองเหลืองเด้ดอกงามอยู่ สุปหน่อไม้ก็แซ่บแซ่บสุปหน่อไม้มื้อเช้าเลยพี่น้อง เอามากินอีกมันก็ลายหนึ่งมันก็สวดจาน
มันยังอ่อนอยู่ตะกแตน
ลงไว้ให้นางหลาเพิ่น
เกลือ ตะกแตนข้าวเจ้า เป็นพ้นห่วยก่อน ให้พ้นห่วยหรือไป
มีลายจักแลนค่ะเขาจับอยู่สิ
อืมอึ๊บไปต้องตะกแตนนะ อืม
เออ
ยังบอกว่ามันไปรอบบ่ายยังมาบ่ายโมง
กลางคืนค่ะไปหลอดเถิก
เออถ้าจะมาที่นอนตื่นสายใช่บ่ใช่
เอ
อืมเพื่อเขามากับสามสี่ชั่วโมงแล้วก็แจ้งแล้วไปก็ถือว่าแรงพังเบิ้งสิเห็นมัน
อ ไปหน่อยไปบ่มีแม่
ไม่เหมือน
บ่เห็นจักแตนพอโตพุ่นว่ะ
เป็นหน้าคู่ห้อย หน้าพอแล้ว หน้า พอบ้านแขก
ข้าวต้มตัดแม่มอนกิน ข้าวต้มตัด เฮ็ดข้าวต้มตัด ซื้อข้าวต้มมาจากตลาด เจ็ดโคมสิบพันกีบ ซื้อกับข้าวหน่วยหนึ่งสิบพันกีบ เขาสีให้พร้อม ยังบริหมดอีกอย่างเลย
แซ่บไปเหมือนนะ
เนาะถูกใจคนเลยจะกินจักรแตนเนี่ยนะ ของหมักข่อยนะ
อือพี่น้องเอ้ย ไล่โรคภัยไล่สารพิษ
นี่แหละอาหารแซ่บสุดยอดอาหารสุดยอดเลยเนี่ย
เอาไปเต็มตุกหัวเสือกันยังได้ เต็มตุกหัวเสือมา ผ่านตุกหนึ่งสามสิบพัน ตะแตนค่ะ
โอ้ยไปการมาไปเดี๋ยวไปขาย
อืม
การมาเด้อการละ
อืม
ไม่ใช่ไปขาย
อืม
ไปยากกองหาพันหาพัน มันเลยมีกับแตนตลาดค่ะ
บอกมา
อืม
อืมโตแล้วห่าวเอาไปแล้วทำแรง ไปบ่หน่อย ไปได้
การมาเลิกเขาเสร็จมกเสร็จห่อไปขายให้
ที่พันน้อยๆหนึ่งแม่
ไม่ยาก
ไปตั้งแตนตัวนี้ไปไข่แม่ ตัวน้อย
เขาขายกองหาพันเขาขายสี่พันให้เขาอย่างอย่างไปทิมให้ทิมให้คนในตลาดนะ
อืมตรงมาขายจะได้ฮะ
อย่างไปสั่ง เขาไปจักข่อยแล้วที่ไม่แน่ไปขายเขาเขาก็ มือหนามาเด้อมอนมาเด้อมือหนาดูเด้อ
มันหินก็จะอยู่สูง จ้ามันก็จะจับมันง่ายฝนตกหำมัน เอาถ้าเราลงมันตกโป๊ะ ก็นึกว่า ว่ามันการเลาะแคมทางเมื่อแม่มันไม่ได้ตั้งใจการ <laughs> เอ้าออกไปหาเพิ่นบ่เห็นน่ะ
ตั้งตัวไปการตะกแตนการมันโลดข่อยจะเอาไปขายก็ได้ ราคาตลาดก็เคยราคาในบ้านหมด เป็นยาก เราจะไม่แนวขาย เดี๋ยวสิบเก้าห่อก็ได้เด้อเป็นหลังหนึ่งเก้าสามสิบพัน ไปซื้อผิดประเด็กไปงัวกิน
อืมแดดนอนตากแดด
สายผู้สะอาดตาเหม็นเดินบ้าน
ไปแม่น
มื้อแลงสิเสียให้มันแล้วมันแดด
คอยเรื่องถ่ายหน่อย
เออ ออกกำลังกาย
กล้องที่ดินเนี่ยอย่าเอาไปถิ่มนอกเด้อถิ่มใส่สวนเขาเด้อ
ดินยังดินทรายเอาไว้ใส่
อืมใช่
เออใต้เลยค่ะเอาเนี่ย
ก่อหันก้อน
เวลากระหอนเอามันเป็นเบียกเป็นงาน มันแห้งกระหอนเอา
เมื่อกี้เขากองไว้ต่างหากทรายอยู่หม้องหนึ่งหินอยู่หม้องหนึ่งรวมกันเลยบัด
คนลางคนก็
ฝนตกไหลไปหมดอ่ะ
ไปหาก็ว่าบ่เห็นพี่น้องเอ้ยตั๊กแตนนี่ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวนี้หันตั๊กแตนหัน บ่ได้อยู่ว่างประมาณหกโมงเจ็ดโมงแปดโมง ตั๊กแตนขึ้นมาตอนตีหนึ่งพี่น้องตีหนึ่งตีสองตีสาม มันเปลี่ยนแล้ว
มันขึ้นรอบดึกกว่าสิ
อ่ะ
เป็นช่วงคอยหากินตอนนั้นตั๊กแตนน่ะยากแต่หัวแรง
อืมช่วงนี้แม่น ไปจะหัวแรง
คันดึกมันลงต่ำ
ห้าหกโมงอืม
มันกินอิ่มแล้วมันลงต่ำแต่เก่าได้ ไปไปเลิกเซิร์นสิได้กินมัน
อืม
คำมืดซุ่มไปรอดกันตั๊กแตนน่ะแต่ข้าวข่อยก้านตะกี้นะ
นั่นแหละ อืมแม่น
แม่หมอนะหากินหาอยากกลางค่ำกลางคืนน่ะบ่ได้ย่านนะพี่น้องได้ไปเบิดการตั๊กแตนการกบการเขียดการอึ่งพอแต่ฝนตกคัดของไปโลด ไปผู้เดียวก็ไป แต่ลูกยังน้อย หากินน่ะการเขียดกันน่ะป้อนลูก ผู้พ่อน่ะบ่เป็นหากินผู้ผัวน่ะ
บ่เห็นตาเขียดพอ
บ่จักหาตากบตาเขียด
เดี๋ยวผมเอาเขียนป้อนให้พี่
ผู้พ่อน่ะ ป้อนหมดเลยเจ้าน่ะจักหน่อยยำป้อนเขียดน่ะยำเขียดน่ะป้อน
<laughs> เพิ่นว่าบ่ได้กินบ่เนาะ
ไม่ใช่ว่าเจ้าไปกินบ่
ขี้ขี้กับแก่ก็ยังกินกับแก่ขี้ขี้เกียมค่ะ ลูกแก่เจ้าก็กิน แม่จี้ให้กิน เนาะนี่ต้องปรุงเนาะนี่ต่างๆอ้าเพิ่นลืม <laughs> แซ่บก็ดอกขี้เกียม
อืม ขี้เกียจนะเพื่อน น้ำไม้ตีเอามาปิ้ง
ขี้เกียมขี้โกะพี่น้องเอ้ย
มาปิ้งให้กินขี้เกียจ
ขี้เกียมขี้โกะ กับโกะ
ดีสร้างดีทองปุ้งกับโก้กับขี้เกียจนะ เอาป้อนลูกไว้เลยพี่น้องเลย
ไงนั่นนั่น
เราอีกยัง แนวได้กินได้กินมดแนวบ่เบื่อกินมดว่าซั่นซะบ่ได้เลือก ตะกี้กินหมดก็ถูกข้าวยากบ่มีเนาะจักสิจะได้
เกียเนาะแม่เนาะ มันไถได อ่าเดี๋ยวนี้มันจะมันจักอยู่ไส
บ่กินก็จักสิกินหยัง มันบ่มี
มันก็ห้องข้างข่าว
ประการกลางคืนน่ะตะกี้นี่มีแต่ป่าแถวนี่นะ
สบาย
บ่ได้มีเฮือนคน แม่มันมาอยู่ ก่อนหมู่นี่นี่นะ มีแต่เขียดแถวนี่นะ
พวกเสร็จจนเฮือน
จับเขียดในตีนขั้นใดว่าซั่นซะ อืม
<laughs> อึ่งเพราะอึ่ง เนาะแม่น้องอึ่งช่องน้อง
อืม อืม
ชมไปแล้ว
ดินเม ดินแม่ไซอยู่นะดินกว้างๆบนนั้นบนไฟฟ้า ชนบทเป็นแม่มอนถ่ายดินกว้างๆให้เบิ่งน่ะ นี่จะกบจะเขียด ตักกะแตนว่าหั่น บนหากินแม่มอน ผีหลอกก็ไม่ยาก ผัวน่ะไปถือของให้
<laughs> เพาะบ่เห็นหนัง
มันเป็นมันเป็นการ ถือของให้เนี่ย หากินบ่เป็นเลยจ้ะ ใส่เบ็ดใส่หมองก็บ่เป็นเฮ็ดหยังบ่เป็นจักอย่างตำแจ่วยังบ่เป็นขอนั่งหลาย บ่เป็นหยังจักอย่างมีแต่เมียเฮ็ดให้กิน
ไปอยู่กับเมียตัวนั้นผัด เฮ็ดของกินบ่แซ่บบัดนี้
อืม
อืมแฮงเต็กบัดนี้เราไปเฮ็ดของกินก็บ่เป็นแน่พี่น้องเอ้ยว่าพูดแล้วอยากหัวอยู่ <laughs> เลยกินอาหารบ่ได้ครบห้าหมู่เลยขาดการวิตามินเลยพอเอา
ตำแจ่วก็บ่เป็นน่ะผัด แม่น้อยจ้ะตำแจ่วบ่เป็น
บ่เป็นนั่นมีพริกป่นนะกับแป้งนัวนะอยู่คนละหม้อง
มักพริกข้างหนึ่งปลาแดกข้างหนึ่งแจ่วเพิ่นแจ่วบ้านนอกเพิ่นนะ
อืม
ไปตำพริกเกลือข้างหนึ่ง ไปถ้วยมาให้ผัวกิน เมียเพิ่นแม่น้อยนะ ปลาแดกก็ข้างหนึ่งจำมักเผ็ดแล้วก็มาจำปลาแดก
แต่ว่าเพิ่นมาไปหากบหาเขียดเนาะลูกเต้าหามากะ
บ่ได้เอาปนก็ได้
ลูกเต้าเฮ็ดกินเองเพราะว่ามันบ่ถูกปากเรานั่น มีแต่เรานึ่งข้าวไว้ให้ ลูกเฮ็ดกินเอง
เราเพิ่นตะกี้ก็ม่วนนะพี่น้องเอ้ย เพิ่นตะกี้ร้อนละ หากินหาอยาก บัดนอกบัดหน้าเขา ม่วน ว้าคือใบแท้
เนาะ เวลาเว้าอยู่ฮอดไว้ค่ะ
อืม กำลังลมผีลมหนองม่วน ฮะมื้อหน้าเรานิทานต่อ
คลิปหน้าจึงต่อ
แม่เล่านั่งคนอันนั้นเฒ่าคุณลูนางอ้วแม่ตรง
อ้าวคลิปนี้ก็แม่มอนลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมติดตามคลิปหน้าเด้ออย่าลืมกดแชร์กดไลค์ ซับสไครบ์ช่องน้องน้ำขิงยายหมอนเด้อพี่น้องเด้อ
บ๊ายบาย
บา ย